ขอโทษทีนะ คุณไม่สามารถเข้าได้ ถ้าเกิดอยากจะคุยกับไอจังแล้วก็คุณจะต้องซื้อ photobook เอาจริงดิ ว่าแต่คุณอยากจะซื้อสักเล่มไหม ราคา30 ดอลลาร์ 30 ดอลลาร์เหรอ
おう。
แน่นอน ฉันซื้อเล่มหนึ่ง โห30 ดอลลาร์ได้คุยแป๊บหนึ่ง ทำไมไม่ซื้อไป3,000ล่ะ ลุงโกโล่โห ไม่งั้นได้คุยหลายนาทีเลย photobook ของไอ ขอบคุณที่อุดหนุน ถ้างั้นเชิญเข้าแถวด้วย อ๋อเออ ท่านต่อไปเชิญค่ะ ขอบคุณที่รอนะ
おう。
อ๋อแน่นอน
こんにちは、愛です。
สวัสดีค่ะ ชื่อไอค่ะ นี่เราเจอกันครั้งแรกใช่หรือเปล่า เออ แน่นอน ฉันชื่อมาจิม่าน่ะ คุณมาจิม่าอย่างนั้นเหรอ เออใช่แล้ว ฉันมาจิม่า หมดเวลาแล้วครับ ช่วยถอยออกไปด้วย <laughs> โดนกาดลากออกไป ลาก่อนค่ะ คุณได้มีเวลาคุยกับคุณไอแล้วนะ ไว้เจอกันใหม่ เออ ขอบคุณนะ <laughs> บอกแล้วให้เหมาเลย เล่มเดียวมันคุยได้แป๊บเดียว เดี๋ยวนี่โกงกันหรือเปล่าเนี่ย ฉันจ่ายเงินไปตั้ง30 เหรียญนะ นี่เรียกว่าคุยเหรอเจ้าบ้า อ้าว ก็คุณซื้อเล่มเดียวเองอะ ถ้าเกิดอยากจะคุยมากกว่านี้แล้วก็ต้องซื้ออีกนะ เดี๋ยวนะแต่ฉันมีเล่มหนึ่งแล้วนะ นี่จะให้ฉันจ่ายเงินฟรีๆหรือไงอะ ฉันรู้ว่าคุณรู้สึกแย่นะ แต่ว่ามันเป็นกติกาของเรา ถ้าเกิดคุณรับไม่ได้แล้วก็เราเองก็ให้คุณคุยกับคุณไอไม่ได้เหมือนกัน นี่ฉันต้องจ่ายอีก30 เหรียญเหรอเนี่ย บ้าเอ้ย ไม่เหมาเลยวะ มึงซื้อทีละเล่มทำไมเนี่ย เนี่ยแม่งก็มีตัวเลือกแค่ให้ซื้ออีกเล่มกับไม่ซื้อมาโถแบบซื้อแบบเหมาเลยก็ได้ตังค์มีเป็นหมื่น อ่ะซื้ออ่ะ อ่ะซื้อก็ได้ ซื้ออีกเล่มมา ขอบคุณที่อุดหนุนนะ ถ้างั้นต่อแถวด้วย อ้อได้เลย เนี่ยเหมาก็จบแล้ว ท่านต่อไปเชิญครับ ขอบคุณที่รอนะ อ้อ
こんにちは、愛です。
สวัสดี ฉันชื่อไอยินดีที่ได้รู้จักนะ อ้อ ไม่ใช่ว่าพวกเราคุยกันก่อนหน้านี้แล้วเหรอ
<laughs>
เออ ไม่นี่ เราไม่เคยคุยกันนะ เราคุยเหรอ แน่นอนก็เมื่อกี้ไง หมดเวลาแล้วครับ ช่วยถอยไปด้วย <laughs> ลาก่อนค่ะ <laughs> คุณได้มีเวลาคุยกับคุณไอแล้วนะ ไว้เจอกันใหม่ เออ ขอบคุณมากนะ เฮ้ย นี่ เอาอีกแล้วนะเว้ย ลากฉันออกจากเลนอีกแล้ว เจ้าบ้านี่ ก็อย่างที่บอกก่อนหน้านี้ไง ถ้าคุณอยากคุยมากกว่านี้คุณก็ต้องซื้อเพิ่ม ถ้าคุณอยากจะคุยนานๆนะคุณก็ซื้อหลายๆเล่มหน่อย แบบนั้นฉันก็ต้องมีหนังสือเป็นตั้งเลยดิ เออ พูดก็ถูกนะ แต่ตอนนี้คุณซื้อไป2เล่มเอง ทำไมไม่ซื้อสัก10เล่มล่ะ รับรองได้คุยยาวเลย10เล่มเหรอ นี่มันขูดเลือดขูดเนื้อกันเลยนะ ฉันจ่ายไป60เหรียญแล้วนะ นี่จะให้ซื้ออีก อย่างนี้เท่ากับฉันซื้อ12เล่มเลยนะ นั่นไม่ใช่ปัญหาของเรา ขอโทษด้วยนะ กฎก็คือกฎ เอาเป็นว่าพวกเราจะขายให้ แต่ว่าไม่เป็นไรนะ ผมไม่แคร์หรอก ถ้าคุณจะไม่ซื้ออะ คุณก็แค่ไม่สามารถได้คุยกับคุณไอ บ้าเอ้ย เอาไงเนี่ย 10เล่มก็300เลยนะ <laughs> อันเนี้ยเดี๋ยวซื้อที10เล่มเลย เอามาจัดมา10เล่ม เอาได้มา จัดมา10เล่มมา <laughs> ขอบคุณที่อุดหนุนครับ ไปต่อแถวด้วย ท่านต่อไปเชิญครับ ขอบคุณที่รอนะ อ๋อ
こんにちは、愛です。
สวัสดีค่ะ ฉันชื่อไอยินดีที่ได้รู้จักคุณมาจิม่า อ้าว รอบนี้ก็จำฉันได้นี่ อ๋อแน่นอนฉันจำได้ เพราะว่า ว่าแต่คุณเป็นยังไงมั่งคุณมาจิม่า เป็นยังไงมั่งเหรอก็สบายดีนะ อันที่จริงแล้วฉันเป็นโจรสลัดน่ะ
ん
ฮะโจรสลัดเหรอ ใช่เป็นกัปตันเรือเรือชื่อว่าโกโลมารุแน่ ฉันตั้งใจจะเป็นราชาโจรสลัดให้ได้เลย จริงเหรอ นั่นฟังดูเจ๋งมากๆเลยฉันชอบเที่ยวมากเลยล่ะ ฉันอยากจะขึ้นเรือของคุณจางคุณมาจิม่า ขอขึ้นได้ป่ะ อ๋อแน่นอนยินดีต้อนรับ
<laughs>
แหมสัญญาแล้วนะ ในเมื่อคุณอุตส่าห์ซื้อตั้ง10เล่มคุณรู้ใช่ไหม รู้อะไรเหรอ
ふにゃぱー。
1 2 5 บาทอ๋อไม่ใช่10 บาท ท่าอะไรของเธออะ นี่ไม่รู้จักเหรอ มันเป็นสโลแกนของฉันไง ปกติแล้วไอดอลก็ต้องมีสโลแกนของตัวเองยังไง
ふにゃぱー。
เอานี่1 2 10 บาท1 2 10 บาท
かわいい。
น่ารักมากเลยคุณมาจิม่า ถ้าเธอว่าอย่างนั้นนะ หมดเวลาแล้วครับ ช่วยถอยออกไปด้วย <laughs> ลาก่อน <laughs> ตอนนี้คุณได้คุยกับคุณไอแล้วนะไว้เจอกันใหม่ อ๋อขอบคุณนะ นี่เดี๋ยวก่อนนะฉันโดนลากออกมาอีกแล้วเนี่ย คุณเนี่ยน่ารำคาญจริงๆก็บอกไปก่อนหน้านี้แล้วไง คุณน่ะได้ห้าเอ้ยคุณได้10 บาทด้วยนะ บ้าเอ้ย เอาเป็นว่างานโฟโต้บุ๊กน่ะจะจบแล้ว คุณไอน่ะไม่มีแฟนคลับคนอื่นแล้ววันเนี้ย เพราะฉะนั้นต้องกลับบ้านแล้วล่ะไว้เจอกันนะ10 บาท ไอ้เจ้าบ้านี่ล้อกันเล่นหรือไงเนี่ย